โอเค
เขาเรียกอะไรนะ after party
โอเคงั้น after party ไอ้ที่พี่เตะมาเราลองดูแล้วเริ่มขอแบบ
อ๋อหลังเลิกงาน
ไม่ต้องไปแล้วนะ
อุ้ย เขาทำไง
สามสามสามนะ
เงี้ย
ให้พี่เตะนะผมว่าถ่ายคลิปลงช่องเลย มา
มึงโดนลุมสกรรมแน่
ภาพขอหน่อย
มึงโดนลุมแน่ใครล้มโดนกระทืบ
อันนี้แบบว่าเราแบบ after party ใครโดนน็อกโดนทืบนะ
ใครล้มจะโดนซ้ำนะครับต่อไปนี้
มาเด็กมันร้อนเลยมันหน่อยเอา ไอ้เหี้ยหายไปไหนเนี่ย
นี่กล้อง
กล้องอยู่นี่นะ
ขนาด after ยังถ่ายอ่ะจริงๆอ่ะ after เราไม่ต้องถ่ายแล้วเนี่ย
โอเคคู่ต่อไปนี้ถ้าใครล้มโดนกระทืบนะครับ
ไหนชื่ออะไรชื่ออะไร ม่อนไหนชื่ออะไร ชื่อต่อมาไหน รังสิตมาจัดให้พิเศษ3 นาทีจับเวลาหน่อยดิ
เตรียมตัว
ขอ3 นาทีโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เตรียมตัว เริ่ม
ชก เอาสากลด้วยไง
โอ้ย
เป็นมวยนี่ว่า
เป็นมวยเป็นมวย
เอาดิมวยจบแต่ว่าอารมณ์ค้างครับผมอะไร
เดินเลยเฮ้ยเดินเลยเดินเลย
เป็นไงผมบอกแล้วนะฮะ กระถาดีนะวันนี้ฝนไม่ตกอ่ะ
แอคมาตะไคร้ไว้เฮีย
เป็นไง
มาไกลไม่ต่อยกูสงสารด้วยนะ โอ้ย
มาขอเล่นตั้งแต่บ่าย 3อ่ะ
เอาเร็วเอาเร็ว1 นาทีผ่าน
นาทีผ่านนาทีผ่านเฮ้ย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 
เหลืออีก 2 นาทีเหลืออีก2 นาที
มาไกลยืนดีๆเอาชก
โอ้ย
ตีเอาสากลมาดิ
โอ้ย เริ่มมึงเริ่มเบี่ยงมั่วแล้ว
แม่มีตรงหน่อยว่ายน้ำไม่ใช่ทีนี้
อย่ามั่วดิอย่ามั่วอย่ามั่ว เฮ้ยกินใครกินข้าวเหนียวไม่เก็บ
เลื่อนเฟซไปแถก็เจอแต่ผู้หญิงถ่ายรูปพี่ปีเตอร์ลงเฟซ เครียดเลยทีนี้ไปถ่ายรูปกูลงเมื่อวะ
โอ้ยโดนห้ามโดนห้ามเป็นไร โอเคไม่เป็นไรหรอกชก
The ball the ball นาทีหนึ่งนาทีหนึ่ง
อันนี้อยู่ท้ายอยู่ท้าย อย่างนี้บรรยากาศก็ได้จริงๆเลยนะ ยังรถจากมวยอ่ะลงทุนเยอะแล้วคนดูเนี่ย
เออ เออ เอาก็อบอุ่นดีนะ คือคุยกันไปด้วย ดูไปด้วย
เร็วเวลาแล้วเร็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 ว
โอ้ย ไอ้เหี้ยนึกว่าไอรอนแมน30 วิ
30 วิ30 วิ
โอ้ยโอ้ย
นวมเริ่มหนัก
อ้า10 วิ10 วิ10 วิ
10 วิ10 วิ
ห้า
9 8 7 6 5 4 3 2เวลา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 
หมดเวลา
มา หายเสี้ยนนะ หายเสี้ยนยัง
พอแล้ว
นะนอนหลับสบายนะวันนี้
ให้ทีมงานไปกินข้าวเหอะ
โอเค มาเรา ทีมงานเก็บของ
แยกย้า
โอเคครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนี่ครับผมขอบคุณครับ
ย